ความสนุกสนานหลังจาก <laughs> สลาก <laughs> ก็คือไปบูจากล้วย อันนี้คือกล้วยอุ้มอันตะไดแม่
อันละร้อย
อันละหนึ่งร้อยดูได้แผ่วศาสตร์ คุ้มค่า อันนี้กล้วยน้อย อันตะไดคะ
เก้าบาท
สามบาท นี่คือกล่องสุ่ม จะไปเปิดพอนายพุ่งแก้วเอาออกข้างบนก่อน
หมูโค้
หมูโคหมูโค กล้วยอุ้ม
โอ้แฝดสลิดตก
โอ้
แฝดทอด
ป่าสดออกไปปุ่น
อืมแฝดกะหน้ายังโซดอยู่บอก
เย้เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างในกัน เอาเข้าไปแกะเลย แกะกล่องสุ่ม <laughs>
นม
หลังจากที่ชาวบ้านเอาไปถวายแล้ว
อ่า
มันก็จะเยอะ เราก็จะไปขอบูชา ขอซื้อมาจากพระ เพราะมันเยอะ
อืมเป็นว่ามันนับ
มันนักเป็นกะอย่าเอาขายดีกว่าว่ะ
ตัง ได้
จะได้เป็นปัจจัยดีกว่า เพราะว่าอาหารมันเยอะ
ไปก็ปูเน่า
กินไม่ทันก็บูดก็เน่า เออ ก็เลยเอามาขาย ถ้า เป็นตะกร้าใหญ่ หนึ่งร้อย ถ้าตะกร้าเล็กก็ยี่สิบบาท
อันนี้คือยี่สิบบาท
มันก็จะสนุกตรงนี้แหละ สนุกตรงเอามาลุ้นว่าข้างในมันมีอะไรนี่แหละกล่องสุ่มนี่แหละยี่สิบบาทอะ
ลองส่ง
อันนี้แกะอันแรกใช่ปะ
ใช่ นี่คือกับข้าว ข้าว
อันนี้คือตะกร้าแรก
ใช่
ได้ปลากระป๋อง ได้ปลากระป๋องได้มาม่า
มาม่า
นม
นม
น้ำปลา
ปลาทอด หมูโคก
ได้ตะกร้า
ข้าวเกรียบ
ได้ตะกร้าก็คุ้มแล้วยี่สิบบาทน่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ต่อไป
ต่อไป
อันนี้ก็ยี่สิบบาทเสื้อหนึ่งผืน
โอ้ ได้เสื้อหนึ่งผืนโอ้
เออไม่ใช่ อ่าอันนี้หมูโคก
หมู
ขนม
ขนมข้าวต้
ผลไม
ม
้
ผลไม้แล้วมาลองกอง ลองกองนี่คือต้องมีทุกเจ้า มีทุกบ้านปะข้าวมงข้าวเมาเนี่ย มาม่าหนึ่งห่อ
มาเลย
นำ
กิน้ กินหอย
ข้าวนึ่งต้องมี
กินสะอาดก่อน
ปลากระป๋อง
กินสะอาดก่อน
อะลิซาดิน อันนี้อย่างเนี้ย มะนาวก็ว่าบอกบกูด บกบขุน ไม่ได้หั่นมือเลยนะบขุนนี่นะสมัยนี้นะ โบราณมากอะ ของน้ำดื่มของใช้ น้ำขิง ฟองน้ำ ยาล้างจาน
โอ้ข้าวโพด
แป๊บ ทิชชู่
มาหลัง ขนมจีน
ฮะ ขนมจีนหนึ่งกล่อง
เนี่ยเหรียญเก่า
อืม ไอ้ส้มโอ โอ้โห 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 อื้อหือ
ส้มโอส้มโอ
น้ำมัน แป้ง แชมพู ยาล้างจาน อันนี้น้ำปลาเนาะ บ่ใช่วิสกี้สักกำ ผลไม้ แอปเปิ้ล ฝรั่ง องุ่น กล้วย มะนาว นี่น้ำปลาขวดน้อยแฮม นี่คืออย่างแม่
แป้งโปรตีน
แป้ง อ่ะ
นี่ขายอ๋อเขียน
เทียน
ใส่ไปที่ตรง
อืม ใส่ในไว้
ไก่ทอด
ใส่ไก่ทอด ได้เห็ดโคนตัวเด้อ ไผ่ได้เห็ดโคนนี่คือ limited edition เลยเด้อ เป็นของแรหายาก สรุปคือคุ้มอ่ะ เงินได้ทำบุญได้ของกินของใช้มาอีกเพียบ ประเพณีล้านนาไทยเนาะ บ้านเฮาตึงม่วน ฝากกดติดตามน้องตัวนะเจ้า สวัสดีเจ้า